มานั่งข้างหน้าเลยนะคะน้องๆผู้ชายนั่งข้างหน้านะคะ น้องๆข้างหน้า น้องผู้ชายนั่งข้างหน้าเลยนะคะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระครูได้ให้โอวาทธรรมแก่น้องๆในโครงการวัยใสใจงามโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสวนกวางร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในหัวข้อเด็กไทยใส่ใจเรื่องคุณธรรมจริยธรรม กราบนมัสการค่ะ
ก็ขอเจริญพรท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสวนกวาง ข้าราชการเจ้าหน้าที่ แล้วก็ขอเจริญพรเยาวชนทุกคน วันนี้หลวงพ่อก็ ดีใจที่ได้มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเมื่อวานก็มา กับเยาวชนตัวน้อยๆตอนนี้ก็โตขึ้น นะ โครงการเยาวชนสนใจเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนี้ เป็นโครงการที่ดีมาก เพราะว่า เราจะต้องเติบโต เป็นผู้ใหญ่ เราจะต้องรับมรดก อันยิ่งใหญ่คือประเทศไทย เราจะต้องโตขึ้น มาเป็นนายกอบต.ไปเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ในประเทศนี้ สังคมบ้านเราทุกวันนี้ค่อนข้างจะสับสน วุ่นวายไปหมด ขาดคุณธรรมจริยธรรม เมื่อสองวันหลวงพ่อนั่งดูเขาถ่ายทอด สภาเรื่องน้ำท่วม หลวงพ่อนั่งไปก็คิดไปว่า ถ้าอยากจะหาดูคนชั่วคนเลวแล้วก็ให้ไปดูในสภาผู้แทนราษฎร ความรู้สึกอย่างนั้นเกิดขึ้นในขณะที่นั่งดูอยู่ เพราะว่าสสที่เขากำลังพูดเรื่อง ในสภาผู้แทนนั้น มันมีแต่เหมือนกับมีแต่คนชั่วๆไปรวมกันอยู่ ไม่รู้มันคิดยังไงนะ เพราะไม่มีใครที่พูดออกมาเป็นคำดีเลย มีแต่คำด่ากันไปด่ากันมาแล้วก็หยาบคายก็มี บางทีใช้คำว่าหน้าด้าน ประธานสภาหน้าด้าน แล้วก็พูดออกทั่วประเทศนะกล้าพูดแล้วก็โห ทำให้หลวงพ่อมองว่าอันนั้นมันคืออะไร อันนั้นมันคือ คือสิ่งที่ฟ้องว่าสมัยเมื่อเขาเป็นเด็กเป็นเยาวชนเนี่ย เขาไม่ได้รับการหล่อหลอมเรื่องคุณธรรมจริยธรรม ปรากฏว่าเวลาหลวงพ่ออบรมครู หลวงพ่อก็จะเอาเรื่องสสนี่แหละขึ้นตั้งว่าสสมีแต่คนเลวๆไว้อย่างนี้เลยนะ ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าครูนั่นแหละ สอนให้เขาเป็นอย่างนั้นเพราะทุกคนต้องเรียนจากครูใช่ไหมลูก ใช่ไหม ครูนั่นแหละสอนคนไม่ดี ครูนั่นแหละไม่เคยปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กพอโตขึ้นมันก็เป็นอย่างที่เห็น เพราะฉะนั้นพวกเธอเนี่ย พวกเธอได้รับมรดกอันยิ่งใหญ่คือร่างกายของเธอเอง ร่างกายของเธอนี้เป็นมรดก ของพ่อของแม่ ที่ถ่ายทอดไว้ และพ่อแม่ก็จะทิ้งร่างกายท่านไป ท่านก็ตายไปมรดกที่เหลืออยู่ของพ่อของแม่ ก็คือเธอนี่แหละที่นั่งอยู่ตรงนี้ นอกจากนั้นท่านยังเอาอะไรใส่ เอาตระกูลใส่ ใส่ในตัวเธอเนี่ย เนี่ยคนข้างหน้านี้ตระกูลอะไรนามสกุลอะไร นามสกุลอะไร โอ้พิมพ์ดีดพิมพ์ดีดไม่ยุคไก่แต่ว่า ยอมเพื่อเขายืนกันหลายหลายซุ่มพิมพ์ดีด ว่าเห็นอื่นน่ะนั่งแต่พิมพ์ดีด เนาะพิมพ์ดีดคืออย่างคุณจักบ่ เครื่องพิมพ์แหละเนาะพิมพ์ดีดเนี่ย ตะกี้ไปซื้อพิมพ์ดีดเด้ไอ้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตะกี้หลวงพ่อไปเรียนฟหกดเอกอาสบฟบหสกอาร์เมกเมฟหกกด เนี่ยไปท่องท่องฟฟวหสกดดไม่เอกฟวหสกดเห็นไหมไล่ไปไล่มาเล่นเล่นเล่นพิมพ์สัมผัสตะกี้ต้องไปนั่งกดปัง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 สมัยไปเรียนมหาลัยกับไปเรียนเรื่องเรื่องการบัญชีกับไปเรียนเรื่องเครื่องคำนวณกดปัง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  เออ นามสกุลพิมพ์ดีดเนี่ยนามสกุลพิมพ์ดีดจังจะเป็นมรดกที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเจ้าหลายรุ่นเลยได้แม่นบ่ เพิ่นตั้งไว้ว่าตระกูลนี่เด้อพิมพ์ดีด บัดนี้มาตกสมัยเจ้าเจ้าเป็นผู้รับมรดกของตระกูลเด้ เพราะฉะนั้น เพิ่นถึงบอกว่าผู้ลำก้นเกิดมากกระเสริฐสู้วงตระกูลเทศในนามสกุลเจ้าของโด่งดังชินวัตรเป็นนายกสองคน แต่ละคนนามสกุลอยู่ในคุกหมดเลย แม่นบ่ นามสกุลเป็นโจรห้าร้อยนามสกุลอยู่ในคุกนามสกุลเป็นนักโทษประหาร นามสกุลค้ายาบ้า อันนั้นเอิ้นว่าเหยียบยำวงสกุล ได้รับมรดกตกทอดมาแล้วบ่เสิร์ชสู้บูชาบ่กตัญญูกตเวที หลายคนอยู่นี่สิเสิร์ชสู้นามสกุลเจ้าของจังท่านนายก เป็นนายกอบตนามสกุลหยัง โคตรเหงาวงว่านมีไผแน่ลูกหลานก็สิภูมิใจว่าเนี่ยนามสกุลตัวข่อยเด้อนายก นามสกุลตัวข่อยเด้ออันนี้นามสกุลตัวข่อยเด้อเออแต่ละคนเป็นจังไดนามสกุลน่ะเป็นจังได ขี้ยา ขี้เหล้า ขี้เล่นไพ่เล่นไฮโล เรียนหนังสือบ่จบเป็นโรคเอดส์นามสกุลนี่เป็นโรคเอดส์ นามสกุลนี่ติดคุกนามสกุลนี่เรียนบ่จบนามสกุลนี่ เป็นกรรมกรขอทาน พวกเจ้าชอบแบบนั้นบ่ล่ะ ชอบให้นามสกุลเจ้าของเป็นจังสันบ่ เพิ่นว่าฟางกินหมักขำป้อมมันไปฆ่าข้อมัง มังบ่ขี่สามมือกระต่ายตาย ข้างกระต่ายตายแล้วจอนฟ้อนผันเลยเน่า ขันจอนฟ้อนเน่าแล้วเห็นอมผันเราเหม็น มันเกี่ยวพันกันไปเหมือนแมนบอ คันโลกซัวมาหรอโลกผู้ใด นามสกุลหยังพ่อแม่มันสื่อว่าจังไดโคตรเงามันเป็นจังได เอาไปเอามาโอ้ยกูจักตั้งแต่โคตรปูโคตรยามันก็ซัวมาตั้งแต่พุ่นเอาไปเอามาล่ามไปเหมือนกันเนี่ย แม่นหรือว่าแม่น แต่ว่าคันดีมากลูกผู้ไหลว่าโทขึ้นไปรับรางวัลโรงเรียนยกย่องเป็นนักเรียนดีเด่นเป็นตัวแทนกีฬาของจังหวัดของประเทศป้าโทไปสอบโอลิมปิกคณิตศาสตร์ฟิสิกส์จบมาโด่งดังเขาแห่อ้อมประเทศ เออนายนายสมรักคำสิงห์ พ่อกับแม่เป็นขี้ทูด รักษาโตอยู่โรงพยาบาลโนนสมบูรณ์เมืองขอนแก่นอ่าบ้านแฮดก็ดี เอาไปเอามาสมรักกับสมรสเป็นนักมวย นิ้วงอๆจังเสร็จเด้อ ไปบังมือสมรักเด้อ ร่องรอยของการเป็นเป็นโรคเลือดพ่อแม่เป็นโรคเลือด แต่ว่าเขาก็สามารถที่ได้นามสกุลของเขาขึ้นมาเป็นคำขวัญของจังหวัดขอนแก่นเด้ เหรียญทองแรกโอลิมปิกเด้ เหรียญทองมวยเหรียญแรกของโอลิมปิกเด้สมรักเนี่ยเขาแห่สมรักอ้อมเมืองขอนแก่นคนสัวสัวว่าจังไหนมันยืนเว้าอยู่มันบอกหลวงพ่อว่าไปว่าหัวมันดีหยังภาษาขี้ทูดมีเล็บพะนะ เจ้าว่ามันสัวมาผู้บอกจังสัน หลวงพ่อว่าเขาเป็นขี้ทูดเขาว่าว่ามีเล็บหรือมีเล็บก็ตาม แต่ว่าเขาเป็นขี้ทูดตั้งแต่มือตั้งแต่ตีนฝ่ายผู้กำลังเว้าอยู่น่ะมันเป็นขี้ทูดทั้งจิตวิญญาณ มันจะเป็นขี้ทูดในใจ สัวก็เขาอีกแม่นบ่ หลวงพ่อว่ามันจังสี่แล้วมันมาว่าขี้ทูดมีเล็บอ่ะ หลวงพ่อว่าเจ้าผู้เว้าเนี่ยเป็นขี้ทูดทั้งใจเป็นขี้ทูดทั้งจิตวิญญาณเน่าเฟะคักก็เป็นขี้ทูดทั้งมือทั้งตีนอีกนะ เพราะฉะนั้นพวกเจ้าต้องการให้วงตระกูลเจ้าของเป็นจังไดก็อยู่น้ำเจ้าของ เจ้าของสิต้องสร้างเจ้าของให้ดีเป็นที่เชิดหน้าชูตานอกจากนั้นพวกเจ้าสิรับมรดกประเทศไทย หัวจักว่าว่าอย่างนี้ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมอาเซียน แปดประเทศเนี่ยต่อไปสิไปมาหาสู่กันคือขอนแก่นกับอุดรกับไปหนองคายจังซี่ กันสิความไปลาวไปเวียดนามไปไสบ่ต้องยากถือพาสปอร์ตไทยใบเดียวไปได้เลยบ่ต้องวีซ่า ภาษีก็บ่ต้องเสียเฮ็ดคืออยู่ในประเทศไทยเนี่ย แรงงานจากลาวจากเขมรก็เข้ามาทำงานไทยได้แรงงานจากไทยก็สิไปไสได้ ไปได้ง่ายๆ แต่เดี๋ยวนี้พวกเขาอ่อนด้อยมาก พวกเขาเห็นงานเก่งแต่ว่าสิ่งที่แย่คือการสื่อสารภาษาอังกฤษบ่ได้ พอไปเฮ็ดงานประเทศอื่นเขาบ่รับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลนี่กำลังสิปรับเรื่องให้โรงเรียน เน้นเรื่องภาษาอังกฤษ แล้วก็ ถึงขนาดประกาศว่าโรงเรียนใดอยากได้ครูภาษาอังกฤษมาสอนลูกศิษย์โดยตรงติดต่อไปกระทรวงกระทรวงสิจัดครูต่างประเทศมาให้โดยที่ทางโรงเรียนบ่ต้องเสียค่าจ้างทางกระทรวงสิจ้างให้ เขาต้องการพัฒนาเพราะฉะนั้นพวกเธอทั้งหลายเนี่ยว่างั้นนั่งฟังท่านนายกท่านพันเบาสุดยอดนายกเด้อ อาตมาหรือหลวงพ่อสิเอานายกเจ้าไปเป็นต้นแบบไปบรรยาย ย่ามออกโทรทัศน์สิมาเอานายกโง่ไปออกโทรทัศน์ นี่โครงงานหลายอย่างซึ่งไปฟังมาหลายหม่องบ่คือนายกเฮา นับว่าเฮาโชคดีที่เฮามาเกิดอยู่หม่องนี้ แล้วก็มีสิ่งสำคัญคือสวนสัตว์เขาสวนกวาง หลวงพ่อไปเบิ่งแล้วย่างจุงยีแข่งปั้นเมื่อวานนี้กลับไปบ้านหอดพุ่นยองว่าสูชูยองกูเด้อกูย่างบ่ไหวแล้วแต่มีแข่งปั้นเบิดแล้วย่างหลาย เออสุดยอด เรียกว่าเขามีของสำคัญระดับโลกเด้สวนสัตว์เขาสวนกวางนี่สิเป็นระดับโลกไปเบิ่งแล้วดีมากเพราะฉะนั้นควรภูมิใจ ที่นี่เห็นจังไดมาเนี่ยพัฒนาเจ้าของ มองอื่นๆสภาพแวดล้อมยังดีเบิดแล้วเฮาต้องดีตาม การที่ดีตามเนี่ยคือต้องพัฒนาเจ้าของ การจะปลูกพืชต้องเห็นจังไดปลูกพืชต้อง จะปลูกพืชต้อง พรวนดินนะอ้าวจะกินต้อง พรวนอาหารนะ เอาอย่างไรจะปลูกพืชต้อง จะปลูกพืชต้อง เตรียมดินจะกินต้อง สั่งมาไปเรียนประถมไม่สั่ง โตเป็นมัธยมควบคืนยังเป็นประถมอยู่ ยังอนุบาลอยู่ แต่แต่แมวมันก็โหที่ว่ากินต้องอ้าปากคือต้องตอบง่ายๆแมวบ้านไหนกินว่าอ้าปาก สั่งปึกปานนั้น <laughs> โอ้ยคุณหลงเบาเติมเนาะปัจจุบัน อ่าเพราะฉะนั้น เธอต้องพัฒนาเจ้าของเขาบอกว่าจะปลูกพืชต้องเตรียมดิน จะกินต้องเตรียมอาหาร จะพัฒนาการต้องพัฒนาที่คน จะพัฒนาคนต้องพัฒนาที่ใจ จะพัฒนาใครต้องพัฒนาตัวเราก่อน เหตุว่าเป็นมิตรอยากสอนคน ความรู้คืออึ้งคือแห้งนี่ อยากเป็นนายก บ่ได้ต้องเฉลียวฉลาดต้องพัฒนาเจ้าของ การพัฒนาเจ้าของในหลักสูตรของพระพุทธศาสนานั้น พัฒนาอยู่สามอย่าง หนึ่งพัฒนาเรื่องความมีระเบียบวินัย สองพัฒนาเรื่องจิตใจให้หนักแน่นมั่นคงสามพัฒนาปัญญาให้เฉลียวฉลาด เอิ้นว่าหลักไตรสิกขาคือศีลสมาธิ ปัญญา เอาหลักสามหลักนี้มาพัฒนาเจ้าของพัฒนาเจ้าของให้เป็นคนมีศีล คือเป็นคนมีระเบียบวินัยมีการเคารพกฎกติกามีมารยาทมีกิริยาวาจาอันงดงาม เอ่อคันผู้ใดเห็นได้ผู้นั้นเกิดในตระกูลสูงสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลคันเป็นผู้ยิ่งกระแดกกระแดกไปใส่บอกบอกแบกแบก เคลื่อนมากะลิกกะลี ไปใส่ยางกะกระดอกกระแดกกะลิกกะลี ไปไปมามากับกะลี อ้าวแม่นี่ดีตัว กะลิกกะลีไปใส่ดอกดอกแดกแดกบ่มีกุลสตรีบ่มีสมบัติผู้ดีอยู่น้ำเจ้าของ ต้องดองแกงแดงบ่รู้จักว่าใคร